มีแคปชั่นว่าเมื่อคุณอยากไปต่างโลก
ไปยังไงวะ เฮ้ย
รถมารถมา
ไอ้ยิ้มแล้วเอ้ย เสร็จฉันแน่อุ้ยมาแล้ว
ในต่างโลก
มาแล้ว ไอ้เหี้ยไปโคตรสิ้นหวัง
มือเหมือนมึงแบบพลาดแบบจะโดนสิบล้อชนได้ป่ะแล้วมึงคิดว่าเฮ้ยกูต้องไปต่างโลกกูต้องได้ skill ประเมินไปเจอสาวๆเอวสวยๆลืมตามาอีกทีอยู่โรงพยาบาลนั่นพิการไหนมันเจ็บปวดก็โดนชนอีกคือแบบชนแล้วมึงไม่ตายแล้วเป็นพิการไหนเหี้ย นี่
เฮ้ย
ยิ้มเลยอ่ะ
อืม
ภาพตัดใส่เครื่องช่วยหายใจด้วย <laughs> ปกติมันต้องตื่นมาอยู่กลางป่าดิเออ
เออกลางป่ากลางเขา
ท้องฟ้าแบบ แล้วก็มีแบบ แถบ status อยู่
เออ
แต่นี้เป็น
เช็คได้เลย
สายน้ำเกลือ <laughs> ไอ้แล้ว นี่ภาษานี่กูเป็นของพม่าหรือเปล่าเออ
เฮ้ยตัวไหนไอ้ยพม่า มาแล้วพม่ามาแล้ว ไอ้เหี้ย
เออ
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 เฮ้ยกูก็ล็อกได้นะเว้ยเออเออเออ เฮ้ยกูก็ล็อกได้แบบเนี้ยเออ
ไหนไหนลองนี้
เอาดิ เออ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  เป็นไงเหมือนปะ
โอ้เนี่ยเนี่ยดูต้นฉบับดีกว่าพูดเลยใครก็ได้แปลภาษาให้กูที
เฮ้ย Google อาจจะไม่เข้าใจสิ่งนี้
เออ ฉันไม่เชื่อหรอก
อะไรอ่ะ
ปีจริง
โอ้ปีจริงเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้กูเริ่มไม่ไหวกับการแปลแล้วอ่ะ
ลิเก anime
การแปลขั้นเทพเฮ้ย
เนี่ยนะเมื่อโมโมอิดัง
เองมีชื่อเสียงครับ ผมก็เปลี่ยนเลยครับ ก็เปลี่ยนตัวเองก็รู้สึกว่าเพื่อนเรียกก็จะไม่ค่อยได้ยินครับ แล้วก็จะยิงไปไหน ก็ลืมครับลืมว่าตัวเองเป็นใครมาก่อนอะไรเงี้ยนะรู้สึกว่าดังรู้สึกว่าเอ้ยเรา
เออลืมว่าตัวเองเป็นใครไปก่อน
ซุปตา
พอเริ่มมีชื่อเสียงก็จะแบบหยิ่งเพื่อนเรียกจะก็จะไม่ค่อยได้ยินเดินไปไหนก็ค่อยจำใครไม่ค่อยได้รู้สึกว่าตัวเองดังเราซุปตา
เอ้ยซุปสตาร์
ไหนครั้งแรกที่มีชื่อเสียง
ครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองมีชื่อเสียงครับ ผมก็เปลี่ยนเลยครับ ก็เปลี่ยนตัวเองก็รู้สึกว่าเพื่อนเรียกก็จะไม่ค่อยได้ยินครับแล้วก็จะยิง
เปลี่ยนตัวเองเลยเหรอ อ๋อ
ไปไหน ก็ลืมครับลืมว่าตัวเองเป็นใครมาก่อนอะไรเงี้ยนะรู้สึกว่าดังรู้สึกว่าเอ้ยเรา
อ๋อ อ๋อลืมว่าตัวเองเป็นใครมาก่อน
ซุปตา
เป็นคนดังมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้เป็นคนดังแล้วแบบ
เฮ้ย
ไม่ไม่มันเครื่องเออรับเสียงไม่ค่อยดีนะเรียกไม่ค่อยได้ยินเพื่อนเรียกไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
เอ้ยบางทีกูก็อาจจะได้พูดแบบนี้ก็ได้นะ ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้กูลืมแล้วมันพูดอะไรวะ
นี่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 เดี๋ยวกูแบบโค้ดให้
อ่า
ครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองมีชื่อเสียง
อะไร ครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองมีชื่อเสียงอ่ะ
ผมก็เปลี่ยนเลยครับ
เอออ๋อผมก็เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนตัวเอง
โอ้
รู้สึกว่า
โอ้อ๋อเปลี่ยนตัวเองรู้สึกว่าอะไรวะ
เพื่อนเรียกก็จะไม่ค่อยได้ยินครับแล้วก็หยิ่ง
เพื่อนเรียกก็ไม่ค่อยได้ยินครับแล้วก็ยิงเหรอ
ต่อมา
แล้วก็ยิงนะเออ
ไปไหนก็จะลืมว่าตัวเองเป็นใคร
ไปไหนก็ลืมตัวเอง ไปไหนก็ลืมว่าตัวเองเป็นใคร
ไป <laughs> รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าดังรู้สึกว่าเราเฮ้ยซุปตา
รู้สึกว่าอะไรนะ เฮ้ยเราเออรู้สึกว่าดังรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้อะไรวะกูพูดอะไรเนี่ย
ซุปตาซุปตา ซุปตา
รู้สึกว่าดังรู้สึกว่าเฮ้ยเราซุปตาเออ อืมพูดอย่างนี้นี่เอง
เมื่อเอเลี่ยนบุกโลกผมและเพื่อน
เฮ้ยเอเลี่ยน
วอไม่กลัวครับ จัดการไปเลยครับ เพราะแรงเรามันตึงเกินต้าน
เฮ้ย
ที่ผมเล่นประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ว้าว
แต่ขี้โม้ครับก็ผมไม่ได้ขี้โม้อะครับเรา
ไอสัตว์อะไรเนี่ยไม่ขาวค่ำ <laughs> ไม่ได้ออกขาวค่ำเลยเหรอวะตั้งที่กำบังอ่ะ
อะไรวะ
ตั้งไอวอล เอาถ้าเอเลี่ยนบุกโลกตั้งที่กำบังตั้งไอวอล
หวังว่ามันจะช่วยคุณได้นะ
นี่นี่นี่ SPD 888
อะไรวะนะ เฮ้ย SPD 888เชด แม่งทำทรงเหมือนจัดเลยวะแม่งเหมือนเลยเนี่ย
เฮียมันเล็บสล็อตอะไรสักอย่างอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันได้เหรอ เฮ้ยมันได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันได้จริง แบบนี้โปรโมทได้เลยเนี่ยใครๆเขาก็เล่นเนี่ยแบบเนี้ย
เงินไม่เข้าทำไงดีคะ เรียบร้อย แจ้งแอดมินเลยค่ะ โคตรจี้ มีอยู่จริงเหรอวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้กาข้อสอบเฮ้ย
ข้อติดกันเลยเหรอในนี้ต้องมีข้อที่ฉันตอบผิดแน่เลยอะต้องลองเช็คอีกทีแหละ 3x บวก5มีค่าเท่ากับ20
เออ
เอา5ออกไป x ก็จะมีค่าเท่ากับ5 คำตอบก็ต้องเป็นข้อ
เอ้ยอ๋อ 20
C 4x มีค่าเท่ากับ24 เพราะฉะนั้น
อืม
x ก็ต้องมีค่าเป็น6คำตอบก็คือ C 22ส่วน7คำตอบก็คือ
ข้อ C 6
C ข้อ C คำตอบคือข้อ C มันเป็นไปไม่ได้
C C และก็ C
C ติดกัน5
เฮ้ยกู
มันเป็นไปได้
ถ้าเกิดว่ากูกาแบบถ้าเกิดว่ากาแบบติดติดกันขนาดนี้คอควายติดกันขนาดนี้แล้วแบบ แล้วแม่งมันจะมีกูจะมีแบบเอะใจอะว่าเฮ้ยมันติดกันแบบนี้ได้ยังไงวะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ มันเอะใจแหละแต่ถ้ากามั่วเนี่ยโอเคเลย
ตั้งใจแล้ว
เออกูตั้งใจ
กูตั้งใจแบบหาคำตอบแล้วมันติดกันแล้วแบบกูแบบเอ้ยเคยแบบนั่นอยู่นะคิดมากอะ
เออ
เฮ้ยมันไม่ควรติดต่อมันไม่ควรติดกันขนาดนี้อะมันเป็นไปไม่ได้
คิดว่าอีก เฮ้ยใครไม่ออกข้อสอบว่าแม่ง
กูจะเอายังไงดีวะกูจะแบบลบลบแบบแล้วก็ไปเปลี่ยนข้อดีไหมหรือว่าอาจจะแบบ เฮ้ยมันอาจจะถูก หรือไม่อาจจะผิด
เอ้านี่มันคือโอกาสเลยนะเว้ยที่แบบครูก็มั่วเลยนี่ ครูก็แบบใส่ข้อตอบมั่วเลยใช่ป่ะเออ อันนี้อ่ะมันฟุกเฉย
มึงก็เหมือนกันใช่ป่ะนนท์ <laughs> ถ้ามึงเจอแบบข้อที่มีถูกทุกข้อกดตอบเลยทีเดียวฝนทันที
ๆอืม อืม แน่นอน แน่นอนมันหลอกเอาจริงเคยโดนหลอกแล้วแม่
เคยโดน
ทุกทุกข้อนี่อย่าเลยบางทีอ่านอ่านเถอะอ่านเถอะ
เคยโดนเนี่ยไอ้ยกูเคยโดนนะถูกทุกข้อเหมือนกันกูแบบเฮ้ยครูอาจจะแบบเกลียนเราหรือเปล่าวะแบบเอาข้อถูกทุกข้อมาให้เราแบบหลอกหลอกเราอ่ะจริงๆไม่หลอกจริงๆไม่หลอกเลยจริงๆก็ถูกทุก
เออ ไอ้บะ
ก็ถูกทุกข้อมันถูกเอ้ยเป็น
หลอกให้เราตายใจ
กอไก่ขอไข่คอควายงองูอะกูจะแบบมั่นใจคอควายมากที่สุดเลย
เถยคอควาย
เออคอควายมันรู้สึกมั่นใจอ่ะข้ออื่นจะแบบ
ใช่ ครูพยายามยัดเยียดความเป็นคอควายให้คนอยู่
คอควายแล้วก็งองูเว้ยนี่เขาข้อมันส่วนมากคุยจะแบบออกข้อแบบง่ายๆแบบถูกทุกข้อมันจะชอบอยู่งองูอ่ะเออแล้วก็แบบข้อที่มันเขียนยาวๆมันอยู่คอควาย
ง่ายๆอืม คือเฮ้ยป๊าดได้
ไป
ข้อใหญ่ข้อใหญ่
คนมาได้
จักจะไปชักเบาให้ซุมเด็กน้อยดูทำไม
เฮ้ย
ตอกสดเสียบสดคือฉันนี่นะ
โอ้โห
ให้ร้องขอชีวิตไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
คุกเด้อจ้า
เวฟได้ FC
จัก
เวฟเป็น FC เวฟ FC ครับโอ้โหยโหดมาก
อย่าให้กูอด
นี่มันของแท้
อย่าให้กูอดบ่ได้ด้วยหน้าหน้าเล
<laughs> อดบ่ได้
Lingangu, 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 guasa.
เฮ้ย ฮะฮะ
Salam aleikum, aleikum salam. Un video más, mi gente, para perder el tiempo, pero esta es para comerme un delicioso burrito casero.
ฮะ อาซาลาโบกาลากาลา
¿Qué dice?
ฮะ
Lingangu, ligu, ligu.
กังกู
ลิงกังกูลิกูลิกูลิวาทาลิงกังกู
อะไรวะ
Lingangu, lingangu, ligu, ligu, li, guacha, lingangu,
เอ้ยเอ้ยลิงกังกู
lingangu. Otra vez.
ลิงกังกูกะละกะกิ่งกังกู
เนี่ยแบบ
นมนะนมนะ
คำจำกัดความก็คือ หนุ่มนะหนุ่มนะจำได้ไหมหนุ่มนะมึงดูคลิปนี้มึงรู้เลยว่า
เฮ้ย
เข้าทางใครแล้วอย่างว่าเป็นเด็กวัยรุ่นเข้ามาเนี่ยหน้าอ่อนเข้ามา
อ๋อ
มีโอกาสเสียสิ่งมากเลยถ้าติดแดด
เด็กวัยรุ่นเข้ามา
ผมเห็นมาเยอะแล้วเนี่ยเอาหวานล่อ
ฮะ
เห็นหน้าอ่อนเข้ามาเนี่ย
หน้าอ่อนเข้ามาอ่อน
สมมุติเนี่ย วัยรุ่นเข้าคุกนะ วัยรุ่นเข้าคุก
วัยรุ่นเข้าคุก
วัยรุ่นเขาตรงนั้น
ถ้าหล่อเข้าไปเนี่ยเขาเรียกสวย
คนรอเข้าไป
ถูกไหม
หล่อเรียก
เออ
ถ้าตีเข้าไปเนี่ยเขาก็เรียกหมวย
สวย
คือว่าแล้วถ้าเข้ามาไม่มีพวกมีพ้องไม่เจอใครอ่ะไม่เจอใครเนี่ยแล้วจังหวะไปติดแดกเนี่ย
ตีเข้าไปเรียกหมวย
เขาเอาขนมล่อเอาไปกินเอาไปกิน
เอาขนมล่อขนมล่อ
เอาไปกินพอถึงเวลาตอนนอนเนี่ย ไอคนที่เอาขนมให้เนี่ยไปอย่างทหารราบเลยนะ ค่อยๆไปคือคานเลื้อยไปเนี่ย
ขนม
ขานไปขานไป
ไปสะกิดเนี่ยหนมน้าหนมน้า
คืบคาน
หนมน้าจำได้ไหมหนมน้า
นมนะ
เรียบร้อยมาเยอะแล้วเหม็นติดแดกเรียบร้อยเยอะ
นมนะนมนะไอ้เหี้ย
อย่าไม่เข้าคุกไปมึงอย่าไปติดแดดนะมึงโดนนะมึงแบบ
มึงอย่าไปติดหนี้ขนมแล้วกัน
น้อง น้องน้องน้องเอาไปกินเอาไปกินน้องเนี่ยเมื่อคืนมันขานมาสะกิดข้างหลังหนมน้าหนมน้า
เออเฮ้ยพวกมึงกินขนมใครเล่นนะเว้ยมึงระวังเลยเว้ยชิบแม่งน่ากลัวนะเว้ยขนมอ่ะ
จำได้ไหมหนมน้า เดี๋ยวเจอสะกิดหนมน้านะหนมน้าเลย
โอ้โห
อุ้ย
โหร้ายมากโอ้โห
มาดูกันกับคลิปนี้
อ่ะ
เอาละครับว่าวเอกยักษ์ครับ เล่น
เฮ้ย
เล่น
เล่นเม เล่น เฮ้ย
มึงเอา
โอ้เมเล่นเม
แล่แม่มึงเอาสลัมโพงแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
เล่นเม
มันบอแลนไอ้เหี้ย
มันโบเลน กูถ้ากูทำกูถ้ากูทำว่าวตัวนี้นะกูก็จะร้องเหมือนไอเด็กตัวนี้แหละ เออคือทำใหญ่จริง
ไม่
โอ้
ไม่ทำใหญ่แล้วมันลงขึ้นไม่ถึง3 วิ มันบอแลนไอ้เหี้ยล้มเลย
โอ
จุก
้ แมว
เพลงเพลงเพลง
แมว แมวหมุนเหรอ เอ้ยเฮ้ยอุ้ย ว่ามันได้ว่ะ เฮ้ยมันเอ้ยเอาอ่ะ เฮ้ยมันเท่ว่ะ เฮ้ยมันชอบว่ะเฮ้ย กูชอบ
กด
<laughs> เฮ้ย เพลงแรกถ้ามันต่อนะแม่งอย่างเท่เอาจริง
ไม่รู้ทำไมมันสุดแค่นี้อย่าแบบฟังเพลินๆเนี่ย
เฮ้ยมันอย่างเท่ เฮ้ยมันเท่จริง ทำเป็นเล่น ชอบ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 
เข้าไปดูต่อเลยเดี๋ยว อูอีอีอา
โนเกียเออ เฮ้ยเดินมาแล้วรอท่อนฮุกมันเลย
เชี่ยโคตรเพราะ เพราะจัด
เออ ไอ้ยไม่มีท่อนฮุกมันเหรอวะโอ้เสียใจเลยอะ
โอ้มันจบแค่นี้เอาอู
โอ้โหแมว โอ้แม่ง
ยอะไรวะ
โอ้ถ้ามันเต็มนะโอ้โหแม่งชอบเลยอะ อะไรวะ โอ้ ฮ่าฮ่า
อะไรวะเนี่ย อูอีอีอาอู
ไปไปไป
โนเกียไง
เออโนเกียแม่ง
เขาบอก
ไอ้เหี้ยแม่งเอานานด้วยสู้
สู้ คิดมากเลยคิดมาก
โอ้ย นอนหลับฝันดีเลย อวยพรให้อย่างดีสู้
อื ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยแม่งทำทรงจะอมใหม่
สู้สู้สู้โอ้โห ได้ธีมคริสต์มาสเลยแบบนี่เลย
คริสต์มาส ไอ้ที่แม่งหนักก็ไปใหญ่
คริสต์มาสเลย
สู้ สู้สู้สู้
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
โอ้ โอ้ยหมดกัน นักติโอ้ย
เดี๋ยวมีหลายเพลงนะเว้ยมีหลาย original song
เฮ้ย เอ้ยตอนนี้กำลังกล่าว
Este es para vosotros.
เฮ้ย โอ้ย
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
ใครไม่ขยันวะไอ้เหี้ยไม่ขยันเกิน
แล้วทุกคนทำให้ซ้ำกัน ทุกคนทำให้ซ้ำกันด้วยนะ
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
เฮ้ยเพลงไม่ซ้ำเพลงไม่ซ้ำ โอ้ย
ทุกคนทำเพลงไม่ซ้ำกันเลยเหรอเฮ้ย
Muchas gracias, afición.
ปกติเขาจะแบบใช้แผ่นเสียงกันมา
Este es para vosotros.
เออ กูจะตายเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันยังไม่จบ และไอ้ตรงซ้ายล่างนี่มันความมันคืออะไร
ซึคุนะ ซึคุนะ ไอ้เราซึคุนะซึคุนะเป็นผู้สองนะครับทุกคนนี่คือมุมกล้อง
เฮ้ยมันพันหนอย
ฟัน เหลือฟันอันเดียวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหูย
ส่องทำไมอ่ะส่องทำไม
โอ้โหว้าวว้าว น่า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 
อืมนะ
นี่ครับแหมมึงก็รู้ว่าเขาดูมองอะไรกันน้องก็รู้ว่าเขาเราน้องโดนมองจากสุคุนะนี่จากสุคุนะตัวนี้เลย
คุณได้ฟอนหรอ
รู้นะว่ามองอะไร
เทคโนโลยีในการโกงหาบิดาท่านหรือ ท่านล่องลอยบน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เพราะ
อากาศได้ท่านคิดว่าท่านงามเด่น
ท่านลอยบนอากาศได้อะท่านคิดว่าท่านงามเหรอ
หรือไอ้องคชาตไอ้ไร้ความสามารถ
ไอ้องคชาต ไอ้
ไอ้องคชาตข้าพเจ้าเล่นการละเล่นนี้มาสองรอบข้าพเจ้าก็
ข้าพเจ้าเล่นการเล่นนี้มาสองรอบแล้ว
แต่ว่า
เจอแต่ท่านไอ้โกบิดาท่านสิ้นชีวาบิดาท่านสิ้นชีวา
บิดานั้นทิ้นชีวาบิดานั้นทิ้นชีวา สุภาพจัด มาจากกรุงรัตนโกสินทร์เลย
ไม่ง มากเลย
โกงหาบิดาท่านหรือบิดาท่านท่านผู้จัดการขอรับแก้ไขทีขอรั
แค่ใครที่ขอรับ
ท่าน ท่านผู้จัดการกับแก้ไขทีครับท่านผู้จัดการนี่คือ GM ใช่ไหม
บถ้าเจ้านี่มันระบาดอาจจะมีคน
น่าจะ
ถ้าเจ้าหนี้มันระบาด
สิ้นชีวาเกิดขึ
ถ้าเจ้าหนี้มันระบาดอาจจะมีคนสิ้นชีวาเกิดขึ้น
้นนะขอรับท่านผู้จัดการขอรับแก้ไขทีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับท่านผู้จัดการ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการ
ท่านจะใช้เทคโนโลยีในการโกงหาบิดาท่านหรือ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ท่านจะใช้เทคโนโลยีในการโกงหาบิดาท่านหรือ
Free Fire Free Fire วะ
จะใช้เทคโนโลยีในการโกงหาบิดาท่านหรือ
ท่านล่องลอยบนอากาศได้ท่านคิดว่าท่านงามเด่นหรือไอ้องคชาต
โอ้
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไร้ความสามารถไอ้องคชาตข้าพเจ้าเล่นการละเล่นนี้มาสองรอบข้าพเจ้าก็เจอแต่ท่านไอ้โกงบิดาท่านสิ้นชีวาบิดา
ตึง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 
เออโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับสู้กับแมว ER อะไรสักอย่างวันนี้ EP ที่เท่าไหร่นะ6เหรอ ใช่
ใช่
ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบาย
บ๊ายบาย